อ
RC 3เกียร์นี่ออกมาก่อนล่วงหน้าหลายปีนะ RC 3เกียร์ออกมานานแล้วนะ ออกมาก่อนสัก2
อืม
ปีได้มั้ง
แต่ว่านี่ก็นี่รถพี่ซื้อมือสองมาหรือว่าไง
ไม่รถทำ
อ๋อทำเองนะก็คือรถพี่มีอยู่แล้ว
รถของพี่
อ๋อ
ชาย
แล้วชุดสีนี่
สีเดิม
ไปทำสีใหม่เหรอพี่ เดิมเลย
ชุดใหม่
อ๋อ
เก่าเก็บ
โอ้ แต่ว่าก็สวยดีนะพี่นะ
ก็ชุดใหม่อะแต่เก็บมาตั้งแต่สมัย30
อืม
ปีที่แล้วอะ
อ๋อซื้อมานานแล้ว โอ้ เออถึงว่าทำไมงานสีมันสวยจัง
อันนี้ร้อนไหม
อันนี้ท่อนี่ผ่าบ้างยังไหมนี่
ขัดไม่ออก ท่อผ่า
เหมือนphuket นี่ผ่าที่ไหนพี่ร้านที่ว่านี่
ผมส่งไปหาดใหญ่
ส่งหาดใหญ่เลย phuket หายากนะ
phuket งานฝีมือไม่ค่อยมีนะ
อ๋อ
หาดใหญ่เขาทำสองจังหวะแข่งอยู่
อืม
เครื่องทำเอง
อันนี้ก็110ใช่ไหมพี่
110ครับ ไม่ได้ขยับ ไป2 ไซส์3 ไซส์
อันนี้ก็เครื่องเดียวกับโรเยนนะพี่นะ
บล็อกใกล้เคียงกันครับ
อืม ตอนนี้ก็
แต่ไม่เหมือนสักทีเดียว
อันนี้ก็เดิมๆเลยพี่นี่
เดิม
อันนี้คือแบบติดรถมาเลยใช่ไหม
ไม่อันนี้ซื้อใหม่
อ๋อแต่ว่าไอเนี้ยสไตล์ลายแบบเนี้ยก็คือ
เดิม
เดิมโรงงานเป็นแบบนี้
นี่คือเดิมโรงงานหมดเลย
โอ้โหนี่ผมชอบนี่มาก บางคันเห็นเขาแต่งกันไม่มีแล้วไอเนี้ย
รุ่นใหม่ถ้าเกิดรุ่นใหม่มันจะเป็นพักเท้ายกคล้ายกับสวิงคันนู้นอะ จะเป็นพักเท้ายกแล้ว
อ๋อที่เป็นแบบนี้มา
มันหานี้ยากไงหายางเนี้ยยากคู่ 500
อ๋อ เออผมก็ว่า 500คู่นึง ใช้ได้นะพี่นะ แล้วอะไรพวกอะไรมือหนึ่งยังหาได้ไหมพวกกิตตัน
นี่มือหนึ่งหมดเลย
อ๋อยังหาได้อยู่ใน phuket นี่ก็ซื้อ
ใช่ครับ ไม่ได้ไม่มีแล้วต้องซื้อนอก
แต่ว่าต้องสั่งอ๋อ แต่ลอง
ท่อไม่ไอมันมีบางอย่างที่เลิกผลิต
อ๋อ
แต่ชุดสียังมีผลิตแต่ชุดเก่านี่ไม่ผลิตแล้ว
อ๋ออ๋อนี่น็อตก็น็อตเดิม
น็อตเดิม
โอ้เดิมยันน็อตเลยนะ
เดิมยันน็อต
เพราะว่าบางคันนี่ก็เป็นหกเหลี่ยมซะแล้ว
ไม่ได้นะ
เออมันตกของเดิมต้องแบบนี้นะ
ใช่ นี่มันเติมน้ำมันหกใส่เซ็งเลย
เปลี่ยนแล้วไหม
ยังที่
เนี่ย
ไม่รู้ไปตั้งไว้ไหน
หัวน็อตเดิมยังเป็น ก็เรียกว่าเป็นประเจดอกจันอยู่นะเพราะว่าบางคนนี่เป็นหกเหลี่ยมไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยมแต่อันนี้ก็เดิม
นี่ช่างคนทำ
ๆอ๋อ เดี๋ยวว่างๆไปเที่ยวที่ร้านหน่อยร้านอยู่ไหน
แชมป์สปาร์คประเทศไทยนะเนี่ย135
ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ครับ
อ๋อ เดี๋ยวไว้เข้าไป แต่ว่าอันนี้ก็สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
ใช่นี่ผมว่านั่นแหละว่าทำสีมายังไงมันประกายเลยพอโดนแสงดู อันนี้คือชุดสีเก่าเก็บนะครับ เก็บมา30 ปีพี่แกบอกแล้วก็นี่สตาร์ทมือดู ช่วงนี้กระแสของ RC แรงครับแต่ว่า ผมก็ชอบไอ้นี่แหละผมชอบท่อตรงแบบนี้มากกว่า
สีท่อต้องทำใหม่นะ
ครับ
ลอก เก็บจอดเก็บไว้นานไปหน่อย
อันนี้ อันนี้ไฟเบรกไฟอะไรติดครบใช่ไหมพี่
ครบครับ
โอ้สุดยอด
หรือทำใหม่หมดเลย
ผมว่าเนี่ย ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะน็อตนี้เดิมๆมันต้องแบบนี้นะพี่นะเพราะว่าผมเป็นบางคันมันเป็นหกเหลี่ยมผมก็
ใช่นี่น็อตเดิม
นี่มันน็อตเดิมไหมวะ
แต่น็อตยังมีขาย
อ๋อ เออแต่
ชุดสี งานดีๆแบบนี้ไม่มีแล้ว
ครับผมนี่
มีแต่งานใหม่
ใช่ใช่นี่ดูประกายแบบ
ท่อก็เลิกผลิตอันนี้เลิกผลิต
ประกายมาเลย นี่ก็คือท่อแท้ตรงรุ่นหมดเลย
ท่อเดิมเอาไปผ่าเคาะ
ก็เสียงดังใสขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมพี่
เพราะกว่าเดิมเยอะครับ
เดี๋ยวมาดูด้านนี้หน่อย นี่มาดูครับดุมหน้า ดุมอะไรเดิมหมดครับล้อเป็นคาร์บอนก็บอกว่าพี่บอกว่าเป็นสติกเกอร์ครับ ดูเครื่องครับเครื่องไม่เยิ้มเลยครับผมเครื่องสะอาดเลยนะพี่นะ
ยังไม่ได้ขัดเลย
โอ้โห โอ้ยไม่เยิ้มก็หรูเลยพี่ไอ้นี่ก็แบบแห้งๆเลยนะ นี่ดูแห้งมากครับแห้งมาก โอ้โห ไม่ได้ นี่ครูเช็ด ตอนนี้ก็มีบังโซ่ครบนะครับรถมีบังโซ่ครบ เก็บเดิมมันต้องแบบนี้ครับบังโซ่ต้องมีครบ
ใช่เดิม
น็อตเดิมนะแล้วก็นี่สำคัญน็อตนี่ต้องเป็นประแจนะเป็น ไขควงดอกจันนะครับอย่าเป็นหกเหลี่ยม นี่ดู ให้ดูด้านล่างครับ ด้านล่างไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับผม ตรงซีลเกียร์ ก็ไม่เยิ้มนะครับ โอ้แจ่มเลยพี่
พอเช็ดหมดแล้ว
<laughs> พี่บอกว่าที่ไม่เยิ้มคือเช็ดมาแล้ว <laughs> แต่ดูแล้ว เนี่ยดูเสื้อแห้งมากดู เสื้อแห้งสนิทเลยครับ อันนี้เดิมๆนี่เดี๋ยวให้ดูปลอกแฮนด์นิดนึงอันนี้ปลอกแฮนด์ เดิมนะ อันนี้สวิตช์นี่เดิมไหม
เดิมหมด
โอ้โหใหม่กิ๊กเลยนะ อันนี้คือแบบเก่า
อันนี้เบิกใหม่
เบิกใหม่มาเลย
ใช่
นี่ดู
ไอ้ที่ดูมาแล้วใหม่ๆนี่เบิกใหม่หมดเลย
เบิกใหม่ กระจกอะพี่
ครับใหม่ครับ
อ๋อนี่กระจกก็ เป็นซูซูกิครับผมซูซูกิแท้นะ นี่ กระจกซูซูกินะครับผม แท้ๆเลย แล้วก็ กันตกครับกันตกก็เป็นยาง
แบบยาง
เดิมๆก็คือต้องเป็นยางใช่ไหมพี่
มันจะมี แบบยางกับแบบเหล็ก
แบบเหล็ก
แบบเหล็กจะเป็นตัวใหม่ แต่อันนี้เดิมๆของมันจะเป็นแบบยาง
อ๋อ อ๋อ สวยดีสวยดี วันก่อนผมไปลองขับของใครสักคนหนึ่งอ่ะก็มันนิ่มมากเลยผมว่านะ มันแบบแป๊บเดียว120 110แป๊บเดียวเลย
ใช่แต่ไม่มันจะหลอกๆอ่ะ
ไม่มันแข็งหรือว่ายังไงพี่
อ่อนๆครับ
ไม่อ่อนอ๋อ ถ้า120ก็น่าจะสัก ประมาณ110ได้ไหมถ้าแบบ
ได้ได้
ประมาณนั้นนะ แต่ก็ถือว่าขับดีอยู่ ของพี่ผมเมื่อก่อนมีโรเยิลแกเอาไปทำเครื่องกลายเป็นว่า รถวิ่งไม่ออกกินน้ำมันเฉยเลย
อ๋อ
ไม่รู้ก็แต่งเสื้อยังไงบอกให้แต่งให้ดีแบบโอ้พี่ว่ากิน
ที่จริงที่นู่นช่างเก่งๆเยอะ
ใช่แต่ว่าบางทีมันมีช่างพวกวัยรุ่นไงพี่
อ๋อถ้าช่างวัยรุ่นทำไม่เป็น
ช่างวัยรุ่นบางคนก็ทำได้แต่บางคนก็แบบมันเป็นแต่สี่จังหวะ
ครับ ของจังหวะก็ไม่ได้ง่ายนะ
ใช่พี่เพราะว่าถ้าแยงไม่ดีอย่างนั่นแหละ ไม่วิ่งทีนึงกินน้ำมันอีก <laughs> โอ้กินน้ำมันมาก ยอมเลยผม
เน้นลื่นครับเน้นลื่นเอาลื่น
เออ อันนี้โช้คก็นิ่มดีไหมพี่
ๆโชคนิ่มย้อยๆเหมือนเดิม
โช้ค ก็แบบสไตล์ตอนออกจากโรงงาน
อ่าใช่
หมดไปเท่าไหร่พี่คันนี้ทำไป
คันนี้ก็หลายหมื่นนะ40,000กว่า 50,000 เมีย
40,000 กว่า อืมก็คือเก็บ
ใช่ครับมันไม่ที่จริงมันก็ไม่ถึงหรอกถ้าเกิดตีเป็นค่าเงินจริงๆอะ
ครับผม
แต่มันซื้อบางอย่างบางชิ้นอะซื้อหลายรอบ
อ๋อ
แล้วเอาชิ้นที่ดีที่สุดมา
แต่ว่าเครื่องนี้ก็คือเดิมๆยังไม่ได้แกะใช่ไหมหรือว่า
เครื่องโอเวอร์ฮอลใหม่หมดเลยครับ
อ๋อเอาใหม่ ก็ลูกเป็นลูก standard หรือว่าไซส์เท่าไหร่
เพิ่มมาสองไซส์สามไซส์สองไซส์
อ๋อ ก็ standard 25
เป็นไซส์75 แล้วครับรู้สึก
75 อ๋อ ก็ประมาณสัก ผมก็40,000ถ้าเกิดว่าถ้าใคร จะเก็บเดิมได้ไหม40,000
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าจะเอามาเก็บใหม่แบบของพี่นี่40,000ได้ไหมถ้าทำ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
แต่ต้องลองดูอะครับเพราะว่าบางทีคนขายก็แล้วแต่อารมณ์เขาอะบางทีก็ขายถูกขายแพง
อ่าอ่า ครับ ก็เหมือนอย่างตอนนี้
ชุดสีก็ซื้อมาหลายชุดอะชุดสีผมซื้อมาสามชุด
RC ก็โอ้ โอ้จริงครับพี่ โอ้ มีสำรองสามชุดเลย
ขายไปหมดแล้ว
อ๋อ
มันหายากบางทีเขาขายยกชุดเราก็ต้องซื้อมาหมด
อ๋อก็ต้องซื้อหมดทุกอันเลยอืมอืม
แล้วก็เอา อันที่เราชอบมาใส่
ครับ
แต่ตัวเก่าพวกนี้มันแพงไง
ครับพี่ เพราะว่าบางร้านเขาก็เก็บเอาไว้อีกนะพี่นะบางร้านเขาก็โละไป
ใช่บางที่เขาเก็บไว้
ก็อยู่ที่ว่าเราไปเจอร้านไหนที่ดีๆนะพี่นะ ไปเจอดีๆก็โอเคนะครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็ขับมาฮิตกันนะครับ RC เดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยละกันกันนี้นะครับผม วัยรุ่นชอบเหมือนกันเดี๋ยวนี้ผมเห็น เด็กวัยรุ่นม.2 ม.3 มันชอบขี่อยู่แต่ว่าพวกนู้นจะชอบแบบใส่ท่อสูตรแบบที่ขึ้นตรงนี้พี่ แบบสมัยเมื่อก่อนอะ แต่ก็ว่ามันกินเสื้อเยอะเขาบอกถ้าใส่ท่อสูตร
ไม่หรอกครับ
มัน
กินแหวนเหรอไม่
มันกินแหวนกินไหมถ้า
น่านะมันอยู่ที่
อยู่ที่
มือเรามากกว่า
อ๋อ
บิดเยอะก็กินเยอะ
ครับ เอาพอใส่ท่อสูตรมันแรงขึ้นก็บิดติดมือขึ้นวัยรุ่นก็เลยซัดเต็มแบบนั้นนะ
โอ้ ใช่ก็ซัดตลอดอย่างเงี้ย
<laughs> นะครับครับ
นี่ก็สึกล้อไว้
แต่ว่าถ้าเรื่อง ซ่อมบำรุง
ไม่ค่อยมีอะไรจุกจิกหรอกครับสองจังหวะคิดตันนี่เอาง่ายๆขี่กันยาวๆเลย
ไม่ค่อยมีนะ อ๋อถ้าทำจบก็คือขี่ยาวเลย
โอเค เดินมาตัวรูปอย่างเดียว
ครับ อันนี้ออโต้รูปก็อยู่ต่างแยกอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่งนิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบ เอาไว้แข่งอะไร
กลับไปขับแบบแซงง่ายๆหน่อย
มันใช่
ผมว่าแต่งประมาณนี้สวยเลย นี่น็อตด้านนี้ยังเดิมเลย น็อตรถเมื่อก่อนนี่ครับก็จะมีไอ้นี่เวลาถอดสเตอร์ไม่หลุดใช่ไหมพี่
อะไรนะ
ไอ้ตัวนี้มันเวลาถอดล้อสเตอร์มันก็ยังอยู่ใช่ไหมเพราะว่านี่มันจะมีไอ้นี่ล็อกอยู่
ใช่ ใช่ครับใช่
มันคล้ายๆกับรถ endurance สมัยนี้มันจะเนี่ยตัวนี้จะเป็นล็อก บูชสเตอร์เอาไว้นะพี่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อก แกนนะครับ เอาละ ก็ให้ดูกันเท่านี้แล้วกันคันนี้นะน้องๆคนไหนที่สนใจก็ลองหามาปั้นกันดู